นี่นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลรักวิทย์นะครับผมก็ติดตั้งสระนะครับอันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำเต็มสวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่โรงเรียนอนุบาลรักวิทย์ที่นี่นะเป็นโรงเรียนอนุบาลที่เอาสระว่ายน้ำนะครับผมของเราเนี่ยไว้สอนเด็กๆนะครับชั้นอนุบาลเลยนะครับให้หัดว่ายน้ำหัดช่วยเหลือตัวเองหัดเอาตัวรอดในน้ำนะครับที่นี่นะครับผมก็ตั้งนะครับอยู่ข้างหน้าโรงเรียนเลยนะครับทำงานระเบียงครับแบบขุดลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะยกสูงขึ้นมานะครับจากพื้นขึ้นมาเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรนะครับทำราวกันตกนะครับทางเดินรอบสระด้านละหนึ่งเมตรนะครับผมนี่สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปฟังนะครับอาจารย์วัดนะครับว่าสระน้ำintex นะครับผมที่เลือกใช้นะครับของเราเนี่ยเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของอาจารย์วัดกันเลยครับครับผมตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์วัดนะครับผมที่โรงเรียนอนุบาลรักวิทย์นะครับผมอาจารย์วัดสั่งสระว่ายน้ำครับรุ่นยี่สิบสี่ฟุตนะครับผมไว้ให้นักเรียนใช่ไหมครับชั้นอนุบาลเลยใช่ไหมครับที่นี่นะครับผม
อ่าอ่าเฉเฉพาะอนุบาลเลยครับครับ
ถ้าอยากให้อาจารย์พูดถึงหน่อยครับว่าเด็กได้ประโยชน์อะไรบ้างจากสระว่ายน้ำครับผม
ครับต้องบอกว่าของอนุบาลรักวิทย์ของเรานะครับเดิมทีใช้สระกระเบื้องเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าก็ปัญหาของกระเบื้องสำหรับเด็กเนี่ยก็คือหลักๆเลยก็คือในเรื่องของเวลาที่กระเบื้องแตกแล้วเนี่ยเวลาเขาลงไปว่ายน้ำเนี่ยเอ่อก็จะได้แผลขึ้นมาอ่าตลอดเพราะว่า
ครับ อ๋อครับ แผลเพราะอ๋อ
กระเบื้องในเวลาใช้ไปนานๆสามสี่
ครับ
ปีเนี่ยก็จะมีลักษณะในเรื่องของอ่ารอยร้าวอะไรต่างๆอ่า
ครับ ยาแนวหลุดด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ่ายาแนวหลุดด้วยแล้วก็
อ๋อครับ
มันต้องพอมันหลุดแล้วเนี่ยมันต้องยาแนวตลอดพอยาไปยามามันก็ความสวยงามก็ไม่มีนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเป็นอันตรายค่อนกับกับเด็กค่อนข้างบ่อย
ครับผม ครับ อ่าครับผม อ๋อได้แผลมาตลอด
อ่าได้แผลตลอดอ่า
ครับ
ก็เลยหาข้อมูล
ครับผม
ในการที่จะเอ๊ะเราจะทำยังไงเพื่อเอ่อจะให้เด็กปลอดภัยมากที่สุดในเรื่องของการลงไปว่ายน้ำไปดูข้อมูลนะครับหลายๆที่นะครับก็มาเลือกของอ่า
ครับ ครับ ครับครับ
Family นะครับเนื่องจากว่าก็ได้มีผู้ใหญ่นะครับอ่าแนะนำมาว่าเออลองใช้บริษัทของ
อ๋อขอบคุณครับ ครับ อ๋อ
Family ดูซิเพราะว่าเออก็แนะนำมาว่าเออไม่ว่าจะเป็นเอ่อตั้งแต่การขายตอนแรกแล้วก็การบริการหลังการขาย
ครับผม ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของตัวสระนะครับก็
ครับผม
เลือกทาง Family มาทำสระให้ ถามว่าที่ผมเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของที่เป็นสระอ่าประเภทนี้นะครับ
ครับ
ก็คือจะตัดปัญหาในเรื่องของไม่มีกระเบื้องแล้วแหละ
อ่าฮะ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอ่า
อ่าครับ เดินเรียบสบายเท้าครับเป็นไวนิลครับ
อ่าเป็นเป็นเรียบแล้วก็สบายเท้าแล้วก็เป็นไวนิลนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่ผู้ปกครองเรียกร้องมาก็คือของเดิม
ครับ อ๋อนี่ผู้ปกครองเรียกร้องเลยใช่ไหมครับ
อ่า ของเดิมเป็นสระ
ครับ
คลอรีนอ่าทีนี้
อ๋อครับ
ผู้ปกครองก็เรียกร้องมาอยากให้เปลี่ยนเป็นสระระบบเกลือ
ครับ
เนื่องจากว่าระบบเกลือเนี่ยปลอดภัยในเรื่องของผิวอะไรต่างๆกับกับเด็กนี่ค่อนข้างค่อนข้างมาก
อ่า ครับ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าโรงเรียนอนุบาลหรือว่าแบบที่สอนเด็กตั้งแต่อนุบาลนะครับ
ๆครับฮะ
คือเขาจะใช้เป็นระบบเกลือหมดเลยครับใช่ครับอันนี้ก็ปลอดภัยต่อเด็กต่อดวงตาต่อผิวนะครับผมแล้วก็คนดูแลด้วยนะครับไม่ต้องใส่เคมีที่เป็นคลอรีนลงไปใช่ครับนี่ปลอดภัยแน่นอนยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมอาจารย์วัดมากๆโรงเรียนอนุบาลรักวิทย์นะครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฮะ อ่าครับ ครับ ครับผมครับ ครับขอบคุณครับ